สำบายดีพี่น้องสำบายดี FC สุหม่องสุบ่อนพี่น้องพ้อกันยาม
กระตุกยัง
บ่ายๆ 3 โมงแล้วพี่น้อง กับซ่องพอดีแท็กเนาะอยู่โคกหนองนาพี่น้องมื้อนี้ก็ รวมญาติ แต่ว่าบ่ครบเด้อ รวมญาติก็ได้น้องดีแท็กไปแล้ว
สบายดีพี่น้อง
น้องแคทก็บ่อยู่เอ้าเบิ่งแน่น่ะเฮ้ย ไก่ทองเฮ็ดหยังอะนะ โอ้ย
หมอเนาะกินบ่อยากค่ะ อย่ากระโตก
โดนๆได้กินที่หนึ่งพี่น้องแต่ก็ดีใจหลายพี่น้องเอ้ยขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเนาะ จัก
ยังชูไรมาแต่ไกล
มีแต่กันยังวะ น้องเด้อ
มามามาเอาเลยไปที่หัวกูกิน จะหนัก
เอาลงคืนจะได้
เราจุ่มทำ
มันนั่งเล่นอยู่นี่ นั่งกระโตก
โอ้ยมันครับ สำบายดีพี่น้องมามา กินหมูกระทะพี่น้อง
ปล่อยกินไปเรื่อย
โดนๆกินที่หนึ่งดีใจหลายพี่น้องเอ้ย น้องไก่ทองอีเมเล่
ๆมันอิ่ม
หำมาหมูมาหำนี่หำ
ลูกศิษย์นะเอาลงไหมดำ
อ่า
เออพระเอาเอามาผัก ปูอาดเถอะ
ได้ไม่ได้กินไปกินแต่ปูอาดมันหวาน กินเด้อหวาน
จะอิ่มยังบ่ได้กินยัง
อันนี้ผมบ่เอาลง เบิ่งหาชี้มึงดูนี่ตับ ตับบ่มีบ่เฮ้ย
ส่วนกับ
หมอน้ำเด้อ
บ่เป็นแนวมันเนาะ
โอ้กูมักตับได้กู
แม่ไก่เอา
หมอน้ำเด้อ
มักตับได้กู
ขวมได้หามันเห็ดฮะ
กินบ่เป็น
ทานโยกได้บาดนี้
ลองเอาอยู่นะ เอาไปเอา
ไก่
ไม่พุ่ง
น้ำปลามาให้เฮ้ยเจียวจัง
บ้า
เผ็ดแห้ง
เอ้า อย่าปากเด้อ
พอดีบ่
ไอ้บอกว่ามัน
เจ้าก็ได้ไปถ่วงมัน
อย่าปาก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 
สั่งมันมาต้องเอามันดอกมันหายเลย
อย่าปาก
เอาไกลๆน่ะตี้ลูกกระตุกนะอันนี้มองลูก
แห้งนี่มอง
อันนี้มองไกลๆลูกละ
อันนี้ถือกันเลี่ยมเลยนี่นี่
เอออันนี้มองไกล
เออ
คันมันท่วงนะฮะได้เนาะ
กินหมูใส่
กูยังไม่ได้กินพอตอนนะมันตอนเนี้ยมันตอนหนากูบ่กิน
กินหมดแล้วมันทุกอย่างเลย
เอาปูอัด
มันบอกกินลอยหั่นน่ะอันนั้นมันอันเดียวหั่นน่ะ
แกมาให้นี่
ไปย่างเบิ่งดีกว่านี่มันบ่สุกนี่
หัว
จมูก
ปากตวนมึงเอา
เอาไปย่างไหม
อาหารเลย
กูจะไปนอนเมื่อคืน กูอ่านอยู่เมื่อคืน
แดงเด้อไก่ได้นี่
เบิ้งกูสิลวกกินหมู
ลวกเอา
วาดไก่บุดแดงเต็มอยู่เขากระโจกแม่
เอาน้องออกมาลูกน้องนี่
มันบุบเนี่ยข้าวหมูแดงมันตัวเขาเนี่ย
เป็นอย่างไข่หมูแดงนี่ค่ะ
แดงหมดแดงหมดแดงหมดแดง
ได้คานาลี
เขาจะหมอมตื่น
ได้แล้วแค่ ถือไปน่ะ
นี่เอากระโจก
ตึงตึงแก้มบ่ตึงแล้ว
แกะออกกูเนี่ยครับ แกะออกแกะออก แกะออก
บักแพนด้าไปใช่ปะ ลวกหมูให้มัน
แกะออกครับกู
มันเกลือบ่เป็นน่ะ
แกะออกละนี่นะนี่เมื่อบนแกะออกทำไมนะ
อ่ะอ่ะด้าด้า
แกะออกเลย
ด้าด้า
มีแกะออกครับแกะออกลูก
ไม่ใช่แหละ ไม่ใช่ชู
อย่าน้ำไปลูกอย่าน้ำไปหมดแดง
ไก่หมดแดงเนี่ยบอกไป
เห็นอยู่ลูก
บ่วงบ่วงบ่วง
แม่แม่
เอาออกหมอนะ
บ่ได้เฮ้ย
เอาขีบมาเลยนะ
เจ้านั้นเอาน้ำปลานะเอาบ่วงเอาบ่วงทางน้ำปลานะ
ขีบเป็น
ยกขึ้น
ลงมาด
ยกไปสิยก
ก็เอาลงเลย
ยังยกบ่ได้เอาอันเอาสินก็มันสิเปื่อยแห้ง
เขาเรียกว่า
เอาปูอัดก่อนนะ
บ่ห้ามบ่เฮ็ด
โอ้ ลงเก็บเลย
สินมันสิเปื่อยแห้ง
กิน
กินจะบุอา
โอ้
กินแต่ปูอัดกูเลยเป็นหน้า
เสร็จนะ
ผักก่อนเลย
กูซิมแล้วหวานไปด้วย
อุ้ยใหญ่โพดพอมึงเอาออกเอาออกมันใหญ่โพด
น้ำน้ำน้ำ
เฮ้ยนะจู
อืม
อย่าเฮ็ด เอาแล้วแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วมันสิพังบ่บาดมันเห็ด
มันบ่ได้พังได้ เอาว่าอย่า
มัน
นะแห้งเฮ็ด
นะ
อันแล้วมันกดอันมันเบิ่งเด้อ มันสุกเด้อ
ปูอัดปูอัดปูอัดใครสิกินนำ
โอ้เป็นบ้านไหนกินมึงกินแต่เนี่ยแหละ
หวานในใจมันเข้มๆนี่
กูนี่สิกิน
หวานมันสิหวานนะแต่เห็นบ่ได้หวาน
บ่มา
ไก่มึงอย่าไปเห็ดนะมันเนี่ย
ใส่
มีแต่ย่างกับย่าง
ร้อย
อุ้ยมันไปสู่ซาปลาลูกของพี่นี่มันเห็นนะนี่
ร้อยแล้วใช้หมูแดงน่ะ
นี่นะนี่มันกัดตีนเฮา โค้งไปเลยนี่ตีนเฮา
สละวนวุ่นวาย
หามาเอาอันนี้ออกคะแนนในตีนนี่ยังกัดตีนแม่นี่ไว้ มาลูกละมาพี่มาพี่ มาทำ หามามาพี่ลูกไก่ มาทางนี้มาทางนี้ ไก่
เอาลงนะแม่ไปจิเอายางลงก็ได้
มันบ่ทันได้โพด
กุ้งนะไอ้ดำ
เอากุ้งลง
ของกูก็ไปกินกุ้งพอโต
โอ้ยกูอยากเอาลง
ไปซีมดูตัวนี้
ตักเอาลูกชิ้นก่อนทุกแล้วลูกชิ้น
ในห้องอ่ะ
สุกนะลวกมาสุกแล้ว
มาหามา
ตักเอาลูกเด้อ เอาจากได้ไปได้
ปลาหมึกมาเฮ้ย
เอาจองแล้วตั้ง
เอาบ่วงแล้วก็เฮ้ย
เอาอีอันปัดเอาลงอีกแล้วนี่
อีอันนี้
บ้าน
แล้วนี่จุ
ให้เอาขึ้นเบิด
ได้ตัก
เอาลงจะหึงแล้วนี่
ก่อน
ถ้ามันเอาหนัก
เอาขึ้นเบิดก่อน
ขึ้นเลยค่ะ
จะเอาขึ้นจะเอาลงมันจากนั้น
มันจะหูจักตัวชุกตัวบ่
น้ำเบิดเลย
เอามาลง
นี่
ชุก
อีกน้ำ
ของเจ้านี่
น้ำ
นะพอ
เอาไว้เอา
น้ำน้ำ
มันเข้มแล้วน้ำนะบ่ต้องตื่มเด้อ
เข้ม
ตัวนี้
เอามาลอยกระติกน้ำเลย กินนี่เลย
เอาน้องถูกแก้วเด้ออีลูก
โอเคโอเคโอ้โอ้โอ้
เอานี่
ลองน้องถูกแก้วเด้อ
แซ่บๆพี่น้อง
เฮ้ยปีนนะทั้งนั้นนะ
หามมาเบิ่งพี่หาม
ไก่เป็นยังก่อนเดียว
ไก่ห้องเยอะ
ใส่นะจ๊ะ
กินเล็กจังกัดออกคือบะฮิตแล้วบริปอกเปลือกได้จะไปปอกออกอยู่ปาก นี่แหละบะฮิตติกุ
ขึ้นแล้ว
ยังเค็ม
น้ำ
แก้ว
หมักมันไม่ค่อยลง
ดื่มเลยเด้ ดื่มน้ำแล้ว
เอานะแม่ปูตัวอาตัวน่ะ
แม่มันเป็นยังไง
เฮ้ยเอาลงให้กูหน่อยปูอันน่ะคืออยากเลยแซ่บ
เอาลงนะแม่ลอย
เอาเฮ็ดเค็มให้เฮานะ
เอาลงอีก เอาลงอีก ปูอันน่ะ
ไม่ใช่
แซ่บเลย
ไม่ใช่ในลอยพุ่นน่ะแม่มันลงเบอร์เลยติ
แซ่บ
บ่ลอย
แกงกว่า
ผักก็แซ่บ
เพราะเอาให้เค็มมาให้
แซ่บปูอัน
เด้นี่สิชื่อเอานี่พอลงให้
น่ะมันจะ เอาแต่เฮ็ดเค็ม
เฮ้ยเอาหน่อย
เรื่องนี้
เอาเบิ้ลละ
เอาเจ้าดิ
เอารถ
เอาเลยนะ
ปูมามีอยู่ในปากซองบ่
ซื้อเนี่ยอาหารหมูกระทะยังมีตำกิโลยากอะ
อ่อนๆนะ
บ่อ่อนแล้ว
โอ้ยอ่อนคือเราไปกินนี่เลยเขาจะเอาของดีมา แล้วก็เอาปูอ่อนๆ
บ่ โอ้
ปูบ่อ่อนเขาจะเอา
ปูมันเต้นอยู่เลยเนี่ย
จะมึงอ่อนๆจ้ะ
อ่อนบ้าปูมะพี่อ่อน
อ่อนเขาเอารุ่นอ่อนๆนะมาให้กิน
บ่เจ้าก็เลือกเอาเองเจ้า
กระดองอันนั้นมันอ่อน
เขาอันสดๆแล้ว
เห็นบอกเขาไปกินนั่นยังอ่อนๆขนาดไปกินแพง380จ้ะ
มึงก็เคยไปกินสิตัว
อุ้ย
ไปแล้ว
กูบ่คุ้มค่าแล้วกูกินน่ะ กูกินคือหมู กินหาใหญ่ๆรู้ๆชลบุรี
แซ่บ
มันเฮ็ดอะไร
ลุงบ่ถึงเนาะ
บ่
บอกจ้างมัน
เอาใหายกระสังเด้ออันนั้นนะลูกศิษย์นะ
มื้อหน้ามาให้กินอ่ะ
มันสุก
บ่เฮ็ด
จะเอาอย่างเฮ้ยปลาหมึกบ่
เอาปูอัดผู้
บ่วงโตเด้ชนะบ่วงโตเด้ นะใช้บ่วงหันเด้
กินมา กินมา
มันไม่สุกเลย
ใช้บ่วงนะ
นัวขึ้นนะ
นะใช้บ่วง
ถิ่มเบิดนะ
ใช้บ่วงทำ
อาหารสองอันกับถิ่มเบิดสองอัน
เฮ็ดกินมาซะ
นี่
มาเก็บเอาแม่ทางอีกร้อยพี่
หมดเอาพักลงน้ำ
เอาอยู่ปวด โมย
หยัง
ปูอัด
บ่ได้
นี่ปลาหมึกเนี่ยมันสุกละ
โอ้จะต้มนี่สิสุกเนาะ
เสร็จเดี๋ยวลูกเสร็จให้ก่อน
อืม
อยู่
เดี๋ยวเสร็จหรือเดี๋ยวพัก
เอาพัก
คันตินคันติน มันแดง
เอาพักเอาลงนะพักกับเขา
อากาศข้าวเฮ้ยเอาลง เอาโหระพาเอาลงแล้ว
ข้างใด
บอกให้เอามือลง
ข้างนี้ลงแล้ว
ลุกแล้ว
กินแล้วนะชุกเร็ว
มาแต่กินแต่ว่าจะลืม เบิดละตัวนึงมันหยินให้แน่ จะลืมพี่น้อง อ่ะปุ๊กนี่ ปุ๊กตัวใหญ่ตัวหนึ่งนั่นตัวไหน
หมดแล้ว น้องเอาไปแล้ว
ฮะ
ตามเอาไปแล้ว ว้าวไปเศร้าโลดบัดน่ะ
ลงแม่
ระวังขับหัวซะ
อีลอมสิบ่ลงติลอมขับนะ
ลบ
ของบวขามค้าใหญ่เลย
ไปข้ามขาตั้งใช่ไหมลูกว่าไหม
ทั้งแซ่บทั้งฮ้อนเนาะพี่น้อง
ขาจังแห้งเต็กแล้ว
คอยกินไปเรื่อยๆ
ไปไว้เอามาห่มพี่เอามาพี่
เลยเนี่ยเอาสุกกัน
เออหน้ามันเสียหมาย มันบอก
เอาแม่นี่สุกแล้วนี่ นี่
โอ
ต้มกันนะ
้
ที่ไปใส่ผม
เออเอามา
ที่มันพัก
เออเฮ็ดของเพื่อนของห้อง
พี่เอามาห่มพี่ พี่มาทางนี้พี่
อิ่มแล้วก็ทิ้งมัน
เออหาแล้ว
ตัวมึงอย่าเอาน้ำมันออกน้ำเฮ้ย เนี่ยเออ
เบอร์ชิมเลยเด้อปูอัดกระถิน
อ่า โอเคกับหอน
กระถิน
โอ้ย ลวกปาก
แล้วจะกินแจ่วอันนั้นบ่
แก้วนี่แหละเนี่ย
เฮ็ดกระเจียวนี่
อืมเอาบ่กิน
ตักมาแม่
ยังอยู่บ่เอาแบ่งเอา
อย่างยังบ่เลยจะเอามาใส่ได้ตูนหวานน่ะ
หวานนะมันเผ็ดเผ็ด
มันกิน
เอา
มันคือเอาหน้ามันใส่ มันกูจะกินเป็นหน้ามัน
หอนแล้วบัด
ปลาดำมันสิขึ้นรถมันสิขี่ไปอ่ะ
เบิ่งอยู่หล่าล่าเด้อ
เขาคันตี
กินแล้วมันยังว่า
เออ
กินอันนี้แล้ว มีหวานอีกเนาะ ใครแน่
เอาหวานหมูมากิน
ลาเด้อป่าลุงค่ะก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามช่องขอที่แท็กนี้เด้อป่าลุงสบายดี
พรเพิ่นเลยแม่ ขอบคุณหลายๆเด้อขออยู่ดีมีแห้งก็จิบจะได้คุ้มไข่อยู่ซุมีพี่น้อง สบายดี
เราจะไปซื้อน้ำโขกปะลูก